และนี่ก็คือการเอาปู่ยามามาตูดเกนลิวไซสุดตึง มางัดบอร์ดแบบตึงๆ แน่นอนว่าช่วงแรกกูลืมอัดเว้ยก็เลยมาอัดช่วงท้ายแล้วกันไม่ใช่ช่วงท้ายนี่คือช่วงต้นเกมที่เราเพิ่งจะเริ่มต้น และก็ทำการกันต้นเกมได้อย่างทุกอย่างแบบเพียบพร้อมหมดแล้ว และตัวละครทั้งหมดก็จะมี support และ damage หลักต่างๆ ตามจำนวนบอร์ดเลย แต่ที่สำคัญเลยเราจะใช้ปู่ยามามาตูดเกนลิวไซเป็นตัวละคร damage หลักอีกตัวหนึ่ง และโซโลที่ปรับมาใหม่เป็นตัวละครวางได้ตัวเดียวและ damage หลักอีกตัวหนึ่ง บอกคำเดียวว่าในนี้มีทุกสถานะและต้นหลักๆ ก็คือปู่ยามามาตูดเกลิวไซแน่นอนว่าเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้กี่ wave กับปู่ยามามาตูดเกลิวไซ ตรึงเปียะแน่นอนว่าเคลื่อนตอนแรกนะครับ ให้วาง เบจิต้า นะครับกับโกคูที่มันอยู่2ตัวอยู่ด้วยกันนะ เพื่อทำการ ปั๊ม stack damage 100%และทำการวางตัวอื่นแบบเบิ่มๆและนี่ ก็คือสุดยอดโค้ดมหาทีมปู่ยามามาตูด กินหรือใจจริงๆมันไม่ใช่แค่ปู่ยามามาตูดนี่ว่า มันมีตัวอื่นด้วยที่มันไม่ใช่ปู่ยามามาตูดนั่นคือ support และ damage อื่นๆอีกด้วย ตรึงเปียะ
2 hours later.
โดย EditMeis Shop และแล้ววันนี้กับบริการ Edit เหมยแบบสุดตึง ID สุดเทพ Bloxfruits หรือว่า ID สุ่มต่างๆ หรือ ID โค้ช ID เงินติด ID Allstar หรือสุ่ม ID ต่างๆ ในเกม และที่สำคัญเลย เราเน้นทั้งฝั่งของ Allstar Tower Defense กับ ID สุดตึงไก่เทพแบบตึงๆ ใครที่มองหา ID เริ่มต้นการเล่นแบบตึงๆ แล้วก็เราขอแนะนำ Edit เหมยกับ ID ไก่ติด7ดาวแบบเท่ๆ ดูดิครับ เวล100 ไปลก2ได้สบายแถมมีเขาเรียกว่ามี cooler ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไอเชี่ยไม่ใช่ธรรมดาคือเยอะมาก <laughs> ตอนแรกผมคิดว่ามันจะน้อยๆนะครับ แต่เลื่อนลงมานี่มียั่งเยอะเลยทีเดียว ใครที่มองหา ID เล่นกับเริ่มต้นสุดเทพก็สามารถมาที่ร้าน Edit เหมยกันได้นะ ดูดิ มีทั้ง Stardust ติดด้วยคือเยอะมากเลื่อนสุดจอยังไม่หมดอ่ะ <laughs> เลือกดูเอาละกันเยอะเกิน
และเวลาก็ผ่านไป อันแสนยาวนานมาในช่วงเกือบหลังเกมหรือยังวะ และนี่คือการปาดหน้ากระเบื้องของปู่ยามาประตูดเกลิวใส่ ด้วย skill ที่ 4 ปาดขึ้นน้ำปานวาลีกระบวนท่าที่ตุ้ยอันนี้มันปานเพลิงนะครับ ปานเพลิงเขาเรียกว่าเสือฟาร์มิง <laughs> เสือฟาร์มิงนะครับผมตอนนี้ใช้ท่ากระบวนท่าเสือฟาร์มิง บอกคำเดียวปาดหน้ากระเบื้องไปแบบตึงๆซึมโหไฟนี่ไม่หยดย้อยกันเลยเนี่ย โคตรเท่บอกคำเดียวว่าท่านี้เนี่ยปู่กินใจจัดและมีการโจมตีโคตรไกลอีกด้วยท่านี้คือน่าจะได้ที่สุดแล้วนะครับน่าจะตึงที่สุดในบรรดาท่าทั้งหมดของปู่ยามามาตูดกินลิวไซแล้วนะครับเพราะว่าเป็นท่าที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้ไม่ใช่ในเกมนะครับดีที่สุดของปู่ในเกมนะตอนนี้นะครับต้องย้ำว่าของปู่ด้วยนะ และก็มีบักกัด บัก อาโซลูแน่นอนแหละครับแล้วก็ตัวละครปรับที่สุดหวดมาอย่างอีทาจินะครับ ด้วยตึงเปี้ยแน่นอนนะครับจังหวะนี้ขนาดอิทาจิยังตึงกว่าน้องมาดิครับ <laughs> น้องมัน7ดาวนี่อิทาจิ6ดาวนะเว้ย <laughs> ยังโหดกว่าอีกและตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะตึงขนาดไหนกับปู่ยามามาตูดกินลิวใส และสุดยอด damage ที่ปรับใหม่ กัสที่ไม่ได้ปรับใหม่ และอิทาจิที่ปรับใหม่อันสุดตึงเรามาดูกันนะครับว่าจะไปได้กี่ wave แบบตึงๆ กับ wave ที่ 86 เราจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับเพราะว่านี่คือการแบบ เหมือนเป็นการลงบอร์ดด้วยแล้วกันนะครับและ เราก็จัดทีมมาอย่างตึงและก็ตึงเปี้ยๆแล้วก็ลองแกะรายละเอียดกันในนี้ดูแล้วกันนะครับ บอกคำเดียว ว่าตึงเปี้ย
2,000 years later.
และนี่ก็คือการ wave 112 เพื่อทำการปิด auto skip ออกไป และทำการเคลียร์นี้ wave นี้ให้ได้กับ monster ที่ทะลุวิ่งออกมาแบบ4x100ที่สำคัญเลยในช่วงเวลานี้นะครับลืมตัวที่สำคัญไปนั่นคือตัวตัดเลือดนะครับแต่มันก็ผ่านมาอย่างได้ยังไงมันผ่านมาได้ยังไงคือไม่มีตัวตัดเลือด <laughs> คือไม่ได้กดตัวตัดเลือดนะเว้ยแต่ก็ผ่านมาได้นะครับคือมันสุดจริงๆนะเอาจริงคือ damage มันล้นหลามมากนะครับและนี่ก็คือ damage ทุกสถานะรวมกันเป็นหนึ่งกระทืบแบบยับเยินแม้กระทั่งปู่ยามามาตูดเกลือใส่ที่ ระเบิดเครื่องชนนะตอนนี้คือมันตึงมากนะครับผมถ้าตอนนี้ผมไม่ได้ปรับเวลา4x100รับรองว่าคลิปนี้จะยาวเป็น80ชั่วโมงอีกแล้ว ยาวไกลครับผม และนี่ก็คือการรวมตัวระดับ ตัวตึงของสถานะต่างๆในเกม ปู่ยามาโมตูดเกลิวไซ กัส และโซโล อิทาจิ และเบจิต้านี่ต้องนับป่ะวะเนี่ยดีไม่เอาตัวพิษมาด้วยนะเอาเรื่องเลยนะและนี่ก็คือการติดเผาไหม้ และติดสถานะทุกสรรพสิ่งอย่างที่อยู่บนหัวของเขา <laughs> แค่การตัวเดียวก็หนาวกี้แหละแต่จริงๆกัสก็อาจจะแพ้ปู่ยามาตูดเกลิวใส่เพราะว่า ดู damage อันดับหนึ่งตอนนี้สิครับปู่ยามาตูดเกลิวใส่นี่คืออันดับหนึ่งเลยนะครับผม บูมก็ให้เนี่ยครับปาดหน้ากระเบื้องไปมันตีเป็นแบบทรงกลวยนะครับบอกความเดียวว่าปาดเขาถึงแนวหลังเลยนะครับผมปูมก็ให้แบบตึงๆครับผมและแล้วก็ใกล้จะถึงจุดไคลแม็กซ์เพื่อทำการข้าม auto skip ไปและทำการเปิด auto skip อย่างยาวๆแต่ตอนนี้ หมอนกำลังตึงกับการติดสถานะทุกสถานะกับปู่ยามาตูดเคลิใส่เอาเลยครับท่านผู้ชมใกล้จะตึงแล้ว ตึงแบบเปี้ยๆกันเลยทีเดียว โบ๊ะหายหมดแล้วครับผมและตอนนี้ทุกคนก็จะไปโฟกัสเพียงด้านหน้าและทำการที่จะข้าม auto skip แบบรวดเร็ว ผมต้องกดไอจังด้วยป่าวะไอเชี่ยแต่ตังไม่มีตอนนี้และตอนนี้ผมจะทำการอัปเกรดไอจังแต่ตังผมไม่มีอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งคือตังผมไม่มีตังหมดตูดอะเอาง่ายๆนะครับไม่มีตังใช้ <laughs> เริ่มที่จะกดข้าม skip กันแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ข้ามแล้วกันรอทำการกันเลยแต่ตอนนี้ข้ามไปเถอะนะครับตอนแรกก็จะไม่ข้ามนะแต่มันข้ามกันหมดแล้ว <laughs> ก็ข้ามไปเถอะนะครับและนี่ก็คือทำการเปิด auto skip อย่างยาวๆเรามาดูกันนะครับว่าปู่ยามามาตูดเกลูไซกับเพื่อนพ้องติดสถานะอันแสนโหดร้ายของเขาจะไปได้กี่ wave กัน เหลือซะเป็นน้ำเลย <laughs> และตอนนี้ตัดเข้ามาใน wave ที่114กับปู่ยามามาตูดเกลูไซ ที่มีความ ร้อนแรงจัดๆ ใน <laughs> wave ที่115กับการ auto skip wave แบบยาวๆเชี่ยมีการหยุดเวลากันแบบตึงๆเลยนะครับท่านผู้ชมใน wave ที่117เอาแล้วปู่ยามาตูดเกลิวใส่แทบจะฟันนั้นไม่เข้าเลยครับท่านผู้ชม ปู่ยามาตูดเกลิวใส่จะไหวหรือไม่เรามาดูกันครับ <laughs> ไอ้เชี่ยเรามาเดากันดีกว่าว่าปู่ยามาตูดเกลิวใส่นะครับจะได้กี่ wave กันเลยทีเดียวครับ เนี่ยปาดไปแบบตึงๆนะปาดทีแบบน้ำไหมอ่ะดูดิเจี๊ยโคตรตึงเลย <laughs> ปาดทีแบบน้ำไหมของจริงติดไฟไหมนะครับผมแล้วก็ติดไฟที่ดำติดโอ้โหทุกอย่างที่อยู่ในเกมแล้วนะครับตอนนี้ยกเว้น สถานะนะครับความเป็นพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่ ยกเว้นสถานะพิษนะครับผมถ้าเอาสถานะพิษมาด้วยรับรองตึงจัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไว้วันหลังก็จะเอาพิษที่แรงที่สุดในเกมมาแจมด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ปู้จะมาตูดเกลือไซเป็นพระเอกของเกมนี้ไปก่อนแต่ก็โดนลูฟี่แซง damage ด้วย skill โป้งเน่งไปแล้วบอกคำเดียวว่าวางวุ้นเลยนะครับจังหวะนี้ เอาแล้วเริ่มมีการเดินลงมาแบบเป็นตับและเริ่มเที่ยงกันแล้วว่าไม่ตายแน่ๆใน wave นี้แต่ก็ทำยังไงได้ ต้องปรับทุกอย่างที่มีในเกมไปก่อนนะครับในก็ทั้ง FPS ที่ดูแล้วก็ บอกคำเดียว FPS นี้ตกระนาวเลยด้วยความ lag นะครับของปู้ยังมาตูดเกลือใสที่มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะ เอฟเฟกต์แค่ไฟแค่นี้นะแลกเลย ตอนนี้ใน wave ที่122 wave บอกคำเดียวว่าปู้ยังมาตูดเกลือใสจะไหวหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เละกันเลยทีเดียวครับ ปูมก็ให้แต่ตอนนี้ อิทาชิตัวตึงที่วางได้เพียงหนึ่งตัวแล้วก็เผาผลาญสุดรุนแรง แต่ก็ไม่เท่าปูยังมาตูดเกลือใส่นะตอนนี้เพราะมีความรุนแรงขั้นสูงและตอนนี้ผมจะทำการที่จะกด หยุดเวลามูอีกครั้งเพื่อทำการยื้อตรงนี้ไปให้ได้ เอาแล้วมีหนาวไซแน่ๆครับท่านผู้ชม นะครับเริ่มลงไม้ลงมือลงกันทึบเกือบจะถึงหน้าบ้านใน wave ที่125แบบตึงๆแล้ว เรามาดูกันว่าเราจะผ่าน wave นี้ไปได้ยังไงหรืออาจจะเป็นพุชชี่เบลงูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ในเอวกันละเนี่ย เอาละครับเริ่มหยุดเวลาเริ่มดันออกแล้วครับท่านผู้ชมครับอาจจะไปใช้ skill ลูฟี่เกียร์5แต่ใน Discord อาจจะไม่ใช้นะครับเริ่มบ่นกันละนาวแล้วก็อย่าเพิ่งใช้นะครับท่านผู้ชม เรามาดูกัน ว่าเขาจะกด รีกลับไปเริ่มต้นหรือเปล่า เล่นไปเล่นมามันง่วงนอนจริงนะโคตรนานเอาละครับท่านผู้ชมในกระจุกนี้พอเขาเดินไปแล้ว เขาอาจจะย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นใหม่ก็ได้กับเลือดที่เพิ่มขึ้นมา แบบไม่แต่เยะ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับทุกสถานะสกิลเขาแทบจะไม่ตายครับใน wave ที่127 wave นะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าจะอยู่หรือว่าจะตายนะครับอยู่แบบหมูหมากกับเป็ดแล้วคู่ย้ายไปแล้วครับไปด้านหน้าแล้วก็เริ่มทำการหยุดแล้วก็ทำการอะไรทุกอย่างมาเหมือนเดิมหมดนะครับแล้วก็ก่อไปด้านล่างเลยเลยกันบอกคำเดียวว่าตึงเปียตึงจัดแน่นอน ตัดเข้ามาใน wave ที่แสนจะสุดตึงใน wave ที่132แล้วครับท่านผู้ชมในตึงขนาดนี้ต้องยกนิ้วกลางเท้าให้แล้วล่ะครับว่ามันตึงเกินปุยมุย กับ132 wave กับปู้ยามามาตูดเกลิไซและพ้องเพื่อนติดเผ่าไม้ของเขาแบบไล่ตัวจัดๆเรามาดูกัน ว่าเราจะได้กี่ wave กันแบบถ่ายกันแบบค่ำๆได้เลยนะครับตอนนี้ wave ที่133แล้วนะครับท่านผู้ชม กับการปาดหน้ากระเบื้องของปู้ยามามาตูดเกลิไซตัวละครหลักที่เราก็ต้องย้ำกันให้ได้นะครับตัวละครตัวนี้ กับ skill ที่3ที่เรียกพี่ออกจากบ้านนี่คือกากที่สุดของ skill ปู้ยามามาตูดเกลิไซแล้วนะครับท่านผู้ชม อย่าหาใช้นะครับทั้ง skill นี้แหละเป็น skill ที่ตึงที่สุดแล้วในการฟันกรวยแบบตึงๆโป้มาให้ และแล้ว135 wave ก็การกดกันบ้านทันหรือเปล่าก็ดันส่วนก็ไปเรียบร้อยบ้านระเบิดแตกกระจุยน้ำกระจายนะครับบอกคำเดียวว่าโอ้ fucking god แน่นอน <laughs> กี่ wave 135ป่ะไอ้ชี้ ตึงจนหิวข้าวอ่ะจริงนะ ไปหาข้าวกินดีกว่า
โกโจมาจะเป็นยังไงหนอ
โกโจมาสูตรก็จะเล่นง่ายขึ้น แจ่ม
โกโจพังเมตาครับหล่อๆเลย
โอ๊ย ไปละทุกคน บ๊ายบาย